ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อโจอี้นะคะ ก็คือเอ่อเป็นเจ้าของโรงเรียนนะคะ Jojo House Dog Master ค่ะ รับฝึกสุนัขนะคะ ปรับพฤติกรรมในเรื่องของจิตวิทยาสุนัข ไม่ว่าจะเป็นแบบหมาดื้อ หมาซน หมากัดกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทางโรงเรียนนะคะจะมีลู่วิ่งนะคะที่เป็นสินค้าหลักนะคะสำหรับน้องหมาค่ะ ทีนี้เราต้องเล่าก่อนว่าเออลู่วิ่งเนี่ยมันมาจากตอนแรกที่ผลิตขึ้นเพื่อให้หมาตัวเองวิ่ง เพราะว่าเมื่อก่อนเรามีหมาตั้ง ห้าสิบ ตัว แล้วก็มีตั้งแต่สายพันธุ์ใหญ่ไปจนถึงสายพันธุ์เล็ก แล้วเราก็เห็นว่าหมาออกกำลังกายไม่เพียงพอ เพราะว่าเมืองไทยมันร้อนนะคะ แล้วก็ฝนตก ทีนี้เมื่อก่อนก็จะมีลาบราดอร์โกลเด้นเซนต์เบอร์นาร์ดอะไรพวกเนี้ยก็เลยทำลู่วิ่งขึ้นมาให้สำหรับหมาใหญ่อะค่ะได้ออกกำลังกาย ทีนี้พอระหว่างที่หมาออกกำลังกายเนี่ยเราก็ไปเจอว่าหมาเนี่ยมันได้สมาธิด้วย สองก็คือได้เรื่องของการเผาผลาญพลังงานโดยพลังงานจริง เพราะว่าเราไม่ได้มีมอเตอร์ไม่ได้มีอะไรนะคะ มันเป็นแบบวิ่งด้วยแรงของน้องหมาเองค่ะ แล้วลูกค้าเนี่ยมาเห็นแล้วชอบก็เลยแบบบอกให้เราผลิต ปกติถ้าเกิดว่าในกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ เราจะมีคนไปส่ง มีหลาย ๆ บ้านที่แบบมาสั่งลู่วิ่งพี่ก็ไม่ขาย เพราะว่าหมาอายุเยอะก็ก็ไม่ขาย เพราะว่าหมาเนี่ยวิ่งได้ตั้งแต่เด็ก ถึงถึงแก่เลย แต่ต้องทำอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็ก แต่ถ้าอยู่ดีๆแปดขวบมาสั่งลู่วิ่งไม่ได้ เพราะว่ามันอันตราย เพราะว่ากระดูกหรือว่ากล้ามเนื้อเขาไม่ได้แข็งแรง เหมือนกับคนที่ออกกำลังกายตั้งแต่เด็กอะค่ะ จริงๆสำหรับทั่วๆไปก็คือไม่เกิน ห้า นาที ต่อครั้งนะคะ แต่ว่าวันหนึ่งสามารถวิ่งได้ สามถึงสี่ ครั้ง ก็คนก็จะสงสัยว่าทำไมถึงวิ่งแบบแค่ไม่ถึง ห้า นาที เพราะว่าอย่าลืมว่าลู่วิ่งของหมาเนี่ยเราผลิตเพื่อให้หมาใช้แรงตัวเองในการวิ่งทำให้มันเหนื่อยง่าย ค่ะเพื่อนๆที่สนใจนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อลู่วิ่งได้นะคะ จริงๆโรงเรียนเราก็มีเรื่องของจักรยานด้วยนะคะ เป็นเครื่องมือที่ติดจักรยานให้น้องหมาวิ่ง ทีนี้การใช้จักรยานมันก็ออกกำลังกายเบาเบากว่านะคะ แล้วก็น้องหมาบางตัวเนี่ยเขาชอบออกไปเที่ยวข้างนอกนะคะ ก็แล้วคนสมัยนี้ก็ชอบขี่จักรยานก็เหมาะกับสำหรับไลฟ์สไตล์ด้วย ของเราก็สามารถใช้ควบคู่กับสายจูงของเรานะคะ หรือว่าปลอกคอฝึกของเรานะคะ สามารถโทรเข้ามาพูดคุย หรือว่าทักไลน์มาพูดคุยได้นะคะ ปรึกษาได้ค่ะ